สวัสดีค่ะ <coughs> วันนี้ก็จะมาคุยถึงเรื่องเงินเงินทองทองหน่อยหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการยืมเงินกันในหมู่ พี่ๆน้องๆด้วยกันนะคะ คืออันนี้ ได้เห็นข่าวอยู่บ่อยๆเกี่ยวกับเรื่องการยืมเงินกันและเสร็จแล้วไม่มีการคืนก็มีการมาทวงกันเพื่อเป็นการประจานอะไรต่อมีอะไรทั้งลง Facebook เอ่ยทั้งอะไรต่อมีอะไรนะคะ เห็นกันอยู่ทุก แทบทุกๆวันเสร็จแล้วเนี่ยตัวเองก็มาเจอกับตัวเองคือมีน้องเขาโทรเข้ามาสอบเขาโทรเข้ามาคุยเกี่ยวกับเรื่องจะขอยืมเงินนะคะ คือพี่พ่อไม่พ่อเอ่อพ่อป่วยลูกไม่สบายและเสร็จแล้วนี่คนในบ้านจำเป็นต้องใช้เงินคือ อะไรต่อมีอะไรสาสารพัดอย่างนะคะ เสร็จแล้วนี่เราก็บอกว่าเราไม่มีให้หรอกเพราะว่าเราก็มีแค่ใช้ใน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 ครอบครัวหรือใช้ในส่วนตัวนะคะ คือเงินที่หามาได้ก็เท่ากับเงินที่เราต้องใช้จ่ายไป ไม่มีเหลือพอที่จะจะให้ยืมไป อันที่จริงอะนะคะ คือมันเราก็เราก็เสียใจนะคะที่ช่วยเขาไม่ได้ แต่ทีนี้เนี่ย กับการยืมเงินไม่ใช่ค่ะทางแก้ คือไม่ใช่ทางออกที่ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเราเจตนาดีนะคะ เพื่อที่จะยืมเงินเข้ามาเพื่อใช้ที่จะ เอามาใช้ในช่วงที่เราคับขันนะคะ คนที่ให้นี่เขาให้ด้วยความเต็มใจ แต่ปรากฏว่าบางครั้งเนี่ยคนที่ยืมนี่คะก็คือมันลักษณะว่าเป็นการขอลืม คือได้มาเสร็จเงินอยู่ที่มือใครก็เป็นเงินของคนนั้นจริงไหมคะ และเสร็จแล้วเนี่ยกับการที่จะมาใช้คืนกัน บางครั้งนี่เอาของเขาไปแล้วคนที่เราคือเราไม่ให้เขายืมเราก็มีความทุกข์ใจนะคะ ว่าโอเคทำไมเราช่วยเพื่อนไม่ได้ แต่ทีนี้พอเราให้เขายืมไปเราก็ทุกข์ใจว่าเราไม่เมื่อไหร่เราจะได้คืนเมื่อไหร่ไอ้ที่รับปากว่าพี่หนูสองอาทิตย์หนูคืนให้พี่หนึ่งเดือนหนูคืนให้แต่ปรากฏว่าสองอาทิตย์ก็แล้วหนึ่งเดือนก็แล้วคือแบบบางครั้งนี่หายไปเลยคือแบบสาบสูญไปกับเงินนะคะและเสร็จแล้วนี่ไอ้เราก็ไม่น่าด้านพอที่จะไป ไปทวงคืนนะคะและเสร็จแล้วนี่บางครั้งก็ น้องก็อาจจะเดือดเดือดร้อนอยู่หรือเปล่าทีนี้เนี่ยถ้าคนที่เดือดร้อนอยู่เป็นประจำแล้วก็คือไปยืมเขาเนี่ยมารู้ทีหลังนะคะบางคนก็แบบยืมเข้าไปทั่วนะคะพอยืมจากคนโน้นมาเสร็จเอามาใช้เสร็จก็มายืมจากคนใหม่พอยืมคนใหม่ไปใช้คนเก่าแล้วก็คือเนี่ยค่ะเป็นละลอกเป็นลักษณะเป็นโดมิโนคือตัดต่อไปเรื่อยๆนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย <coughs> พอนี้ปกติมามาดูตรงนี้เนี่ยนะคะมันมัน มันเขาเรียกว่ายังไงมันก็ไม่ยุติธรรมเพราะว่าคนที่ให้นี่มีเจตนาดีนะคะคือคือเห็นเขาเดือดร้อนเราก็อยากจะช่วยเขาให้ผ่านพ้นช่วงปัญหานี้ไปได้แต่คนที่เอาไปนี่ก็ไม่ได้คือแบบพอพอเอาเงินไปเสร็จไปใช้จ่ายแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอถึงเวลาจะใช้คืนก็ทำเป็นเอ่อคือไม่รู้คือไม่ร้อนไม่เขาเรียกว่ายังไงคือเป็นไม่ไม่รู้สึกร้อนรู้สึกหนาวอะไรคือไม่ได้สำนึกนะคะว่าเขาให้มาเนี่ยที่จริงบางครั้งเขาก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรเพียงแต่อยากจะช่วยนะคะเพื่อเพื่อแบบ ด้วยความที่แบบจะสานสัมพันธ์ต่อกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันต่ออันนี้เมื่อเมื่อไหร่ที่มีเงินมีเงินเข้ามาในระหว่างญาติพี่น้องหรือเมื่อไหร่ที่มีเงินเข้ามาในกลุ่มเพื่อนนะคะ มันจะมีปัญหาไม่ว่าปัญหาเล็กปัญหาใหญ่มันจะมีปัญหาขึ้นมานะคะคือกับการที่คนที่ให้ยืมนี่จะไปทวงก็ไม่กล้าคนที่ยืมนี่บางครั้งนี่ตั้งใจอยากจะคืนก็จริงแต่ไม่มีเงินที่จะมาคืนทั้งที่รับปากไปแล้วนะคะและเสร็จแล้วนี่ ก็ทุกทุกทุกครั้งตัวพี่ตัวพี่พรรณีเองนี่จะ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 น้อยครั้งมากนะคะที่ให้เพื่อนเพื่อนยืมไปเพราะบางครั้งนี่ให้ไปในความรู้สึกว่าคงไม่ได้คืนหรอกแล้วเสร็จแล้วนี่นิดๆหน่อยๆแล้วก็ช่วยกันได้ให้แต่เป็นเงินจำนวนเยอะๆเป็นเป็นพันๆเป็นเป็นหลายๆร้อยขึ้นไปอะไรทำนองนี้เราก็ให้ไม่ได้นะคะคือบอกว่าทุกคนต่างก็เอาตัวรอดนะคะเงินที่เราได้มานี่ไม่ใช่ว่าได้ไม่ได้มาง่ายๆเราก็ทำงานเสร็จแล้วทางออกที่ดีสำหรับคนที่มีปัญหาตรงนี้ก็คือหางานทำนะคะแล้วหรือหางานพิเศษทำหรืออะไรที่เป็นที่แบบว่า วางแผนในการใช้เงินค่ะมีเงินน้อยเราก็ใช้น้อยอย่าไปรับปากกับคนโน้นคนนี้หรือว่าทำเรื่องที่แบบว่าคือแบบใช้คือใช้เงินเกินตัวหรือว่าใช้เงินในอนาคตคือแบบยังไม่รู้เลยว่ารายรับจะมาจากที่ไหนแต่เงินคือแบบใช้เครดิตใช้อะไรไปแล้วอะไรทำนองนี้นะคะอันนี้ก็คือมันมันมันอยู่มันมีอยู่ทั่วๆไปทีนี้เนี่ยเมื่อเมื่อน้องก็โทรมาถามมาโทรมาโทรมาจากขอนี่ตัวเองก็รู้สึกมีความรู้สึกว่าเออคือแบบก็เสียใจนะคะให้ไม่ได้แต่ก็คือแบบปฏิเสธไปเพราะตัวเองไม่อยากจะมีปัญหาภายหลังคือเคยเคยให้ไปแล้วนะคะคือมีคนที่เคยเคยได้ไปแล้วด้วยสาเหตุที่แบบว่าหนูไม่มีตังค์ซื้อซื้อไม่มีตังค์ซื้อกับข้าวอะไรให้ลูกอะไรทำนองนี้ตัวเองนี่แบบกินใจมากๆเกี่ยวกับคนที่ไม่มีตังค์ซื้อข้าวให้ลูกกินก็ให้ไปแต่ปรากฏว่า มารู้ทีหลังเขาก็เอาเงินไปใช้ที่แบบมันมันคือเป็นทางที่ไม่ถูกนะคะแล้วเสร็จแล้วนี่ก็คือพอมาทีหลังนี่มาคุยกับเราเราก็ไม่ให้แล้วนะคะก็คือคือเงินเงินนั้นก็สูญไปอันนี้คือคือความเป็นเพื่อนก็หายไปนะคะคือ ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาติดต่อมาช่วงหลังๆเราก็ไม่อยากจะรับโทรศัพท์นะคะเพราะว่าคุณจะโทรจะติดต่อมาเรื่องมาเรื่องอะไรก็ช่างแต่คุณทวงทุกครั้งคุณจะต้องเดือดร้อนเป็นเดือดร้อนเรื่องเงินเป็นประจำไอ้คนรับสายนี่ก็แบบ เนาะไอ้เงินเก่าคุณก็ยังไม่ใช้ฉันแต่ว่าเงินใหม่คุณก็อยากได้แล้วเอาไปเสร็จแล้วเนี่ย <coughs> คุณก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ในสิ่งที่คุณพูดถึงคุณก็ไปใช้แบบอย่างอื่นนะคะติดก้อนอะไรพนันมากอะไรอะไรตัวไม่ไรนี่เห็นคือแบบมันมันเป็นอะไรให้ไปแล้วไม่มีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะคือคนเอ่อเราก็ไม่ใช่ว่าจะร่ำรวยเพราะว่าเราก็แบบทุกๆคนต้องเอาตัวรอดค่ะแล้วก็เผื่อว่าถ้าเผื่อว่าใครมีปัญหาเรื่องเงินอยู่บ่อยๆให้มานั่งนึกใหม่นะคะแล้วก็ต้องต้อง plan ใหม่คือวางแผนใหม่ว่าเงินจะใช้ตรงไหนแล้วก็อะไรสำคัญอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับอันดับอันดับสามนะคะเพราะว่าคือคือนึกเสียว่าเราเราไปไปยืมเพื่อนเพื่อนก็เดือดร้อนตัวเราเองเดือดร้อนเราต้องช่วยตัวเองก่อนนะคะเพราะว่าเราเราคือเราต่างหากเราเป็นผู้ที่สร้างปัญหาหรือว่าเราต่างหากที่มีความจำเป็นใช่ไหมคะและเสร็จแล้วนี่ถ้าอย่าเอาปัญหานี่ไปไปให้เพื่อนหรือให้ให้คนอื่นที่เรารู้จักมันเป็นการคือเขา เอ่อบางครั้งก็ให้เรามาเพราะด้วยความเกรงใจแต่ไม่ได้ใช่ไม่ใช่ว่าเต็มใจที่จะให้ เพราะฉะนั้นนี่ปัญหาเรื่องเงินคือปัญหาเรื่องใหญ่ค่ะ ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่ายืมกันไปแล้วก็มีปัญหาการภายหลังบางครั้งนี่ถึงกับไม่ไม่มองหน้ากันเลยคือคือคือชาตินี้ไม่ต้องเจอกันเลยอะไรทำนองนี้ค่ะ คือเงินนี่ทำให้เราที่เป็นอะไรที่แบบบาดหมางใจกันจริง ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงหรือว่าจะเป็นพี่เป็นน้องนะคะ ก็คือนี่ก็คือแค่วันนี้มาเล่าสู่กันฟังค่ะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เข้าชมนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เพื่อนๆที่หรือว่าแฟนคลับที่ติดตามอยู่ก็มีคลิปเข้ามาเรื่อยๆ บางครั้งอาจจะห่างหายไปหน่อยนึงเพราะช่วงนี้กำลังยุ่งเกี่ยวกับการจะเปิดร้านใหม่นะคะ ก็จนจะเสร็จแล้วค่ะร้านใหม่ก็อีกไม่อีกสัปดาห์หน้าก็จะมีการเปิดแล้วตอนนี้เราขออนุญาตนะคะ ทุกอย่างเรียบร้อยเหลือ อ่า หน่วยดับเพลิงจะมาตรวจสถานที่ว่าสถานที่ของเรานี่ปลอดภัยไหมที่จะรับ แขกจำนวนเยอะๆนะคะ แล้วก็ ปลอดภัยสำหรับคนที่ทำงานไหม คือที่นี่กฎระเบียบเยอะค่ะ และหลังจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยที่มาเช็คสถานที่ว่าถูกถูกหลักอนามัยไหมสะอาดดีไหมเรามีการเก็บของในเขาเรียกอะไรอุณหภูมิที่เหมาะสมมายกตัวอย่างเช่นปลาเก็บยังไงเนื้อเก็บยังไงผักเก็บยังไงฮะขั้นตอนมันมันเยอะแยะและตรงนี้นี่ก่อนนี้ก็ตอนนี้กำลังกำลังคอยขั้นตอนต่อไป ก็สัปดาห์หน้าก็คิดว่าวันวันวันศุกร์ที่ สิบสี่ นะคะ เราจะมีการเปิดเพราะตอนนั้นนี่เรามีการจองนะคะ จองมาประมาณ สี่สิบ คน ซึ่งตรงนี้ก็พอเปิดวันแรกนี่ก็หนักพอดูพอดูก็พอสมควรแต่นี่ก็พี่พรรณีก็เอามาเล่าให้ฟังนะคะ ยังไงก็ค่อยติดตามชมกันแล้วก็ยังไงขอบคุณนะคะที่เข้าชมถ้าถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ และยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ